สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของนักศึกษาพยาบาลคนหนึ่ง ที่เธอเพียงแค่ให้คะแนนหนังสือเล่มหนึ่งเพียงแค่1ดาว จนทำให้เกิดเรื่องราวต่อไปนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเธอมาฟังกันเลยค่ะ ในปี 2014 Paige Rolland นักศึกษาพยาบาลวัย 18 ปี จากเมืองไฟประเทศสกอตแลนด์ เมื่อไม่มีเรียนเธอจะชอบอ่านหนังสือ และเธอมีความหมกมุ่นอยู่ในโลกแฟนตาซีของเธอ ที่รายล้อมไปด้วยเทพนิยายและความโรแมนติก เมื่อเธอไปสะดุดกับหนังสือเล่มหนึ่งที่เพิ่งจะตีพิมพ์ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The World Rose ในหนังสือเล่มนี้จะกล่าวถึงตัวละครที่ชื่อว่าแอลล่าทุนดราที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายในการแสวงหาความรักแท้ของเธอ เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนจะได้รับอิทธิพลมาจากดอกกุหลาบ และการเล่นคำโดยในว่าโลกลุกขึ้น ตามที่ผู้เขียนระบุไว้ และหนังสือเล่มนี้เขียนโดยนักเขียนที่มีชื่อว่าริชาร์ด บริตเทน ชายวัย 28 ปีจากเมืองแบรดฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ริชาร์ดเริ่มเป็นที่สนใจครั้งแรกในปี 2006 ซึ่งในตอนนั้นเขาได้ร่วมแข่งขันในรายการเขาดาว ซึ่งเป็นเกมโชว์ที่เกี่ยวกับคำศัพท์และคณิตศาสตร์ของประเทศอังกฤษ ริชาร์ดชนะการแข่งขันในครั้งนั้น และครองตำแหน่งแชมป์ของประเทศอังกฤษ ในเดือนมกราคมปี 2007 เขาได้เข้าร่วมรายการเกมโชว์ที่มีชื่อว่า Brain Teaser และเขาก็ได้รับรางวัลจำนวน 1,500 ปอนด์ เมื่อดูจากภายนอกแล้วริชาร์ดอาจจะถูกมองว่าเป็นชายหนุ่มที่ดูดีฉลาด แต่ในความเป็นจริงแล้วเขามีด้านมืดที่น่ากลัวมาก ในปี 2012 ริชาร์ดเริ่มสะกดรอยตามเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่ง ที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน เธอมีชื่อว่าแอลล่าดูแรน ริชาร์ดพยายามสร้างความสนิทสนมกับเธอ โดยเข้าไปถามเธอว่า เธออยากจะอยู่ในทีม challenge ของมหาวิทยาลัยกับเขาหรือไม่ ต่อมาริชาร์ดก็ได้ส่งการ์ดวาเลนไทน์ไปให้เธอ ซึ่งเขาแอบไปเอาที่อยู่ของเธอมาจากแบบฟอร์มใบสมัครของ University Challenge ที่เธอส่งมาให้เขา ต่อมาแอลล่าก็เริ่มสังเกตเห็นว่าริชาร์ดเข้ามากดไลค์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์บน Facebook ของเธอมากขึ้น และเขาก็ไปที่ร้านบาร์ที่เธอทำงานอยู่ประจำ และมันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จนวันหนึ่งริชาร์ดโทรไปหาเธอแต่เธอไม่รับสาย เขาจึงได้ฝากข้อความเสียงเพื่อแสดงความรักของเขาที่มีต่อเธอ เมื่อแอลล่าเห็นว่าสิ่งที่ริชาร์ดทำมันมากขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับมหาวิทยาลัย ริชาร์ดจึงถูกห้ามไม่ให้ติดต่อกับเธออีกต่อไป แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดเขาได้ แอลล่าจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็ยังคงไม่หยุดพฤติกรรมเดิมๆของเขา จนในที่สุดแอลล่าก็ตัดสินใจย้ายจากลอนดอนไปกลาสโกว์ และดูเหมือนว่าริชาร์ดจะหยุด จนหลายเดือนต่อมาแอลล่าได้รับข้อความหนึ่งผ่าน Facebook ของเธอ และนั่นก็เป็นข้อความจากริชาร์ด โดยข้อความบอกว่า ให้เธออ่านนวนิยายที่เขาเขียนด้วยตัวเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The World Rose เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเทพนิยายที่แอลล่าแสดงเป็นเจ้าหญิง หลังจากนั้นเธอก็เห็นว่าเขาอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามของถนน ซึ่งเขาได้ติดตามเธอไปไกลกว่า 400 ไมล์ ต่อมาริชาร์ดก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่เขาพยายามติดตามแอลล่าว่า เขาอยากจะชักชวนเธอให้ร่วมมือกับเขา ในการสร้างเรื่องโกหกขึ้นว่าแอลล่าถูกลักพาตัว หลังจากนั้นเขาก็จะพาแอลล่าขึ้นไปตั้งแคมป์อยู่บนภูเขาประมาณ 2-3 วัน แล้วค่อยปล่อยให้คนอื่นออกตามหาเธอ จนทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวโด่งดัง เพียงเพราะเขาอยากมีชื่อเสียง แต่ฝันของริชาร์ดต้องสลายเมื่อแอลล่าโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนทำให้เขาต้องหยุดกับแผนการนี้แล้วกลับไปที่ลอนดอน ทางด้านเรื่องราวของเพจโรแลน หลังจากที่เธออ่านหนังสือของริชาร์ด เธอก็รู้สึกไม่ค่อยประทับใจกับการเขียนและไวยากรณ์ต่างๆ เธอจึงเข้าไปที่เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Goodreads เพื่อเข้าไปเขียนวิจารณ์เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ Goodreads เป็นเว็บไซต์ที่ช่วยค้นหาฐานข้อมูลของหนังสือ คำอธิบายประกอบ คำพูดอ้างอิง และบทวิจารณ์ได้ และผู้ใช้ก็สามารถลงทะเบียนส่วนตัวและลงทะเบียนของหนังสือ เพื่อสร้างแคตตาล็อกห้องสมุดและรายการเรื่องรออ่าน นอกจากนี้ยังสามารถสร้างกลุ่มข้อเสนอแนะเกี่ยวกับหนังสือ แบบสำรวจ โพลและบล็อก เมื่อเพจเข้าไปในเว็บไซต์ เธอก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ แต่เธอไปกดให้คะแนนเพียง1ดาวจากทั้งหมด5ดาว เพจไม่เคยคิดว่าการไปกดให้คะแนนเพียง1ดาว จะนำไปสู่เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อริชาร์ดไปเห็นเพจกดให้คะแนนหนังสือของเขาเพียงแค่1ดาว เขาก็คิดขึ้นมาทันทีว่า เขาจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้อย่างแน่นอน ริชาร์ดเริ่มค้นหาเธอบน Facebook เขาใช้ชื่อในบัญชี Goodreads ของเพจ เพื่อใช้ในการค้นหาเธอใน Facebook โดยในนั้นมีทั้งที่อยู่บ้านเกิดของเธอที่อยู่ในสกอตแลนด์ และเธอยังระบุที่ทำงานของเธอไว้ด้วย หลังจากที่ริชาร์ดรู้ข้อมูลทั้งหมด เขาก็ออกเดินทางเป็นระยะทางกว่า 400 ไมล์ เพื่อไปตามหาเพจที่สกอตแลนด์ ริชาร์ดเดินทางมาถึงที่เมืองไฟในวันที่ 3 เดือนตุลาคม ปี 2014 และเขาก็มุ่งหน้าไปที่แอสดาซูเปอร์มาร์เก็ตทันที ซึ่งเป็นสถานที่ที่เพจทำงานอยู่ และในวันนั้นเพจก็กำลังทำงานอยู่ที่นั่น เมื่อริชาร์ดเห็นเธอ เขาก็ตรงไปที่แผนกแอลกอฮอล์แล้วไปหยิบขวดไวน์มา หลังจากนั้นเขาก็ตรงไปที่เพจแล้วตีเธอทันที ซึ่งในระหว่างนั้นเธอกำลังเติมสต็อกของอยู่ที่ shelf ซีเรียล หลังจากนั้นเขาก็วิ่งหนีไป พนักงานในร้านก็รีบโทรไปแจ้งรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลทันที แผลที่หัวของเธอกว้างมาก จนถึงขั้นต้องเย็บอยู่หลายเข็ม และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่เพื่อตามหาตัวริชาร์ดทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจพบสัญญาณมือถือของริชาร์ดอยู่ที่เกรนโลเทส เบอร์วิก และลอนดอน จนในวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตามไปที่บ้านของเขาได้ แล้วก็เข้าไปตรวจค้นในบ้านของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบหลักฐานการเดินทางของริชาร์ด ซึ่งในตอนแรกเขาปฏิเสธ จนในที่สุดเขาก็ต้องจำนนต่อหลักฐานและนำไปสู่การจับกุม ริชาร์ดถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายและสะกดรอยตามแอลล่า ซึ่งเป็นคดีที่เขาก่อก่อนหน้าที่จะลงมือกับเพจ การพิจารณาคดีของริชาร์ดเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 2015 และเขาก็รับสารภาพทั้งสองข้อหา ริชาร์ดถูกตัดสินจำคุก 30 เดือน ต่อมาในเดือนมีนาคมปี 2017 ริชาร์ดได้รับการปล่อยตัว แต่เขายังต้องปฏิบัติตามกฎที่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้ ทางด้านเพจ เธอคิดว่าริชาร์ดจะหยุดการกระทำของเขา แต่เธอคิดผิดมาก เพราะริชาร์ดยังคงเขียนจดหมายไปที่บ้านของเธอ ด้วยเขาระบุข้อความว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นจริงยกเว้นความรักที่เขามีต่อเพจ ต่อมาเธอจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อื่น เพื่อความปลอดภัยของเธอ และเธอก็ได้ออกมาเล่าว่า แค่เรื่องการให้คะแนนเพียงหนึ่งดาวของเธอทำให้ชีวิตของเธอต้องพังลง เธอต้องตกอยู่ในความทุกข์ทรมานจากความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เธอต้องกินยาเพื่อรักษาปัญหาทางด้านสุขภาพจิตของเธอ และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ เธอต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย ความฝันของเธอที่อยากจะเป็นพยาบาลต้องสลายลง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งจดหมายฉบับหนึ่งไปให้เพจ โดยข้อความในจดหมายระบุว่าอัยการไม่สามารถสั่งฟ้องริชาร์ดได้ เนื่องจากเขามีอาการป่วยทางจิต และถึงแม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บที่หัวอย่างหนัก แต่เธอก็ไม่ได้รับเงินชดเชยใด ๆ จนถึงวันนี้ริชาร์ดก็ยังคงไม่หยุดการกระทำของเขา เขายังคงทำผิดซ้ำๆ และไม่มีใครสามารถเอาผิดเขาได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ